สวัสดีฮะ กังฟูเองฮะ วันนี้ขอเชิญพบกับรายการถ่ายบ้านตัวเอง วังเวงจังเลย โดยผมกังฟูคนหูชูชัน เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะฮะ ในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ มีหลาย ๆ บ้านที่ต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เป็นแบบ work from home หรือทำงานเพื่อเอาเงินมาผ่อนบ้านไปวัน ๆ นั่นเอง
Work from home ทำงานจากที่บ้านต่างหากแหละ
อ๋อ โอเค ดังนั้นกังฟูเลยอยากมารีวิวไลฟ์สไตล์การ work from home บ้านของเรานะฮะ
ใช่แล้วจ้ะเย่เย่
บ้านของหลาย ๆ ท่านอาจมีหลายส่วนด้วยกัน ใช่ใช่แต่บ้านของเรามีส่วนเดียว
ส่วนไหนครับ
ส่วนของแมว
เย้
ส่วนคนนี้คือคุณทาสของพวกเรา เรียกกันว่าคุณตากงนะฮะ เขากำลังนอนอืดเหมือนงูเหลือมอิ่มแมว
เฮ้ย
ก็เขาว่าง ช่วงนี้วันๆก็ไม่ได้ทำอะไร นอกจาก work from home กับเลี้ยงแมว
งานง่ายๆ
ใช่ใช่
สบายหรือ
งานมีอะไรบ้าง ถ่ายคลิปตัดคลิปทำทีดีถ่ายภาพดิวงาน stream เกมร้อนตัวไฟหาสปอนเซอร์มาจ่ายค่าบ้านและอาหารแมว
อ๋อ งานง่ายๆ
สบายสบายไม่พรือนอกนั้นก็แค่เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวทำอะไรบ้าง
ไม่มีอะไร ก็แค่อาบน้ำตัดขนหวีขนป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยาพี่เส้าซักของใช้แมวเติมทรายซื้ออาหารของเล่นซ่อมมุงลวดตักขี้แมว ทำความสะอาดบ้านเก็บกวาดทรายแมวขนแมวฝุ่นจากนอกบ้านในบ้านเพื่อสุขอนามัยของแมวและคนจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่พูดมาเนี่ยมันแรงงานทาสแล้วครับ งานทำความสะอาดบ้านนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ คิดว่าการเลี้ยงแมวนี่มันทำความสะอาดง่ายมากเหรอ ไหนจะขนไหนจะทราย
อ้าวพูดแบบนี้แสดงว่าไม่รู้จัก Dyson Digital Slim ซะแล้ว
หา
เดี๋ยวนี้คนเราอยู่บ้านกันมากขึ้น ก็ต้องดูแลบ้านอยู่ตลอด ต้องหาตัวช่วยที่ลดเวลา และทุ่นแรงในการทำความสะอาดให้มากที่สุดเซ เพราะงั้นตากงเลยเลือกใช้ Dyson Digital Slim เครื่องดูดฝุ่นนวัตกรรมใหม่ที่เน้นน้ำหนักเบาเบาสบาย แต่แรงดูดฮึมฮึม
อ๋อ ดูดไปด้วย โกรธไปด้วย
ไม่ใช่ ด้วยเทคโนโลยีมอเตอร์เฉพาะของ Dyson ที่ให้แรงดูดทรงพลัง และแรงดูดคงที่อย่างต่อเนื่อง ในน้ำหนักที่เบาลงกว่า Dyson รุ่นก่อน สามารถเก็บเศษเล็กเศษน้อยที่เล็กกว่าเส้นผมถึงร้อยเท่าเลยนะจะบอกให้ เก็บฝุ่นได้สะอาดทุกที่ แม้แต่ซอกมุมหลืบเล็ก ๆ ที่เข้าถึงยาก
ซอกเข้าถึงยาก นี่ยากแค่ไหนครับ
เข้าถึงยากพอๆกับแมวอย่างพวกเราอะ
แสดงว่ายากมาก
แต่ไม่ต้องกังวลใจไป โดยหัวดูดลูกกลิ้งแบบบาง ทำให้สามารถทำความสะอาดซอกใต้เฟอร์นิเจอร์ได้ง่าย ขนแปรงเขาทำงานแบบไฟฟ้าสถิตช่วยจัดการจับฝุ่นขนาดเล็กดูดเข้าไปในเครื่องได้หมด และซอกเล็กกว่านั้นก็มีหัวปากแคบที่มีไฟด้วย
โอ้โห
ว้าว มั่นใจได้ว่าซอกไหนก็ไหลฝุ่น
โอ้โห ดีจังเลยอ่ะ หัวดูดที่หลากหลายแบบนี้ช่วยทำความสะอาดได้ทุกที่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่มืดใต้ซอกเบาะที่นอนรวมถึงซอกมุมต่างๆ ตรงคอนโดแมวด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่เก่งมาก และนี่ที่เจ๋งสุดนะฮะ ระบบการกรอง ห้า ชั้นทั่วทั้งเครื่อง ที่ดักจับฝุ่นที่ดูดเข้าไปไว้ในถังเก็บฝุ่น ไม่เล็ดลอดกลับออกมา แบตเตอรี่แบบถอดใส่ได้ สามารถชาร์จขณะใส่ไว้ในตัวเครื่องหรือนอกตัวเครื่อง คุ้มค่ากับการลงทุนใช้งานระยะยา สุดท้ายนะสุดท้าย เราเป็นแมวเราอาบน้ำไม่บ่อย เราทำความสะอาดฝุ่นออกจากตัวเองก็ได้ เย้ โอ้ย อะไรเนี่ย เพียงเท่านี้ตากล้องก็ทุ่นแรงลดระยะเวลาการทำงานบ้านลงได้อีกขอเหลือเวลาไว้นอนอืดและเล่นกับเรามากขึ้นแบบนี้ยังไงล่ะ
ดีจังเลยนะ ขอบคุณตากล้องที่ใส่ใจแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เราได้ใช้เวลาด้วยกันให้มากขึ้นอย่างมีความสุขแบบนี้แหละ
ขอบคุณนะคะที่เลือก Dyson เพื่อเรา